ว่ามัน work ไหมผมบอกได้เลยว่ามันไม่ work หรอกอาหารค่าเช่าค่าบริการค่าขนส่งเนี่ยถ้ามันขึ้นแล้วมันขึ้นเลยมันไม่ลงเลยนะก็คือปริมาณคนตกงานมากขึ้นมาเตะขัดขาระบบนายทุนไม่พอมาเตะขัดขาคนที่ร่ำรวยด้วยพอเขาได้เงินร้อยหนึ่งหุ้นก็ร่วงอันนี้เป็นธรรมดาอยู่แล้วแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยที่แท้จริงเนี่ยมีแต่เงินต่างชาติที่มาลงทุนเท่านั้นเอง
อืม
เราเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียเลยและเป็นอันดับสองของเอเชียโหโคตรน่าภูมิใจเลยนี่เยอะขนาดนี้อันนี้คือคุณต้องผ่าตัดใหญ่เลย
วันนี้นะคะวิชาหาเงินของเราก็มาถึง อี พี ที่สิบแล้วนะคะตามกระแสเลยนะคะที่มีการเลือกตั้งอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะที่เมืองไทย อี พี ที่สิบของเราวันนี้นะคะก็จะมาเจาะลึกนะคะถึงนโยบายนะคะของพรรคก้าวไกลนะคะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็จะร่วงหรือว่าจะรอดนะคะแล้วก็คนไทยเนี่ยจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงยังไงนะคะ
นโยบายของพรรคก้าวไกลนะอันดับแรกเลยต้องขอแสดงความยินดีนะครับเขาเป็นพรรคของประชาชนที่ประชาชนเลือกเองนะครับเขาเป็นความหวังของคนทั้งชาติเลยที่จะมาเปลี่ยนแปลงระบบของประเทศไทยนะครับให้มีทุกๆอย่างเนี่ยดีขึ้นนะสังคมความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นอันดับแรกเนี่ยนี่เป็นเรื่องของทางด้านการเมืองดังนั้นผมจะไม่ขอพาดพิงถึงตัวบุคคลนะครับแล้วก็ถึงสิ่งต่างๆจะพูดถึงนโยบายเพราะว่านโยบายของพรรคเนี่ยมันจะกระทบทั้งสองฝั่ง
อ่ะ
เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเอ่อพอพรรคก้าวไกลเข้ามาเนี่ย เอ่อมันก็เป็นที่ฮือฮาเลยใช่ไหมฮะแต่ว่าภาพลักษณ์ก็คือยังไงน้องยู
อ่า ใช่ ก็เหมือนพอพรรคก้าวไกลเข้ามาใช่ไหมคะหุ้นที่เมืองไทยอ่ะก็ร่วงหนักนะคะอาจจะเป็นเพราะว่ามีการเปลี่ยนโครงสร้างอะไรอย่างนี้นะคะของรัฐบาลด้วยหรือเปล่าคะพี่บีก็เลยอาจจะส่งผลกระทบตรงนี้
อ่ะ คราวนี้เนี่ยใช่เลยคือต้องยอมรับว่านโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ยค่อนข้างเป็นปรปักษ์ใช้คำนี้นะเป็นศัตรูกับระบบนายทุนเลยใช้คำนี้คราวนี้เนี่ยเมื่อเป็นศัตรูกับระบบนายทุนซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่เรานึกภาพอย่าง ซี พี อย่างพวกเบียร์สิงห์เบียร์ช้างกลุ่มธนาคารนะครับพวกนี้เป็นกลุ่มใหญ่มากแล้วคราวนี้เนี่ยเขาเป็นปรปักษ์เนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยเขาเรียกว่าทำธุรกิจยากขึ้นมี cost สูงขึ้นนะแล้วก็มีความลำบากในการทำธุรกิจมากขึ้นเมื่อมันเป็นสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดหุ้นตกอันนี้คือเซ็ตเนี่ยตอนนี้คือจะร่วงเลยเนี่ยจากประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า จุดเนี่ยตอนนี้ก็จะลดเพดาน หนึ่งพันห้าร้อย จุดไปแล้วสำหรับคนที่ดูตลาดหุ้นเนาะซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมได้หยิบมาสักบางบางส่วนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ก็คือมาดูเรื่องของเอ่อนโยบายของก้าวไกลที่ต้องการทำลายระบบผูกขาดนี่ผมพูดถึงสุรากับเบียร์ก่อนมันทุนทรัพย์เฉพาะ sector เนี้ยประมาณ สี่แสนล้านถ้าเป็นอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขามีอยู่ประมาณเกือบ สี่หมื่น แบรนด์แต่อย่างเมืองไทยเนี่ยแค่เบียร์อย่างเดียวเนี่ยเรามีแค่สองแบรนด์ก็คือของบุญรอดเบเวอรี่ก็คือเบียร์สิงห์ง่ายๆกับเลโอเนาะแล้วก็มีคือไทยเบเวอเรจก็คือเบียร์ช้าง
อย่าช้า
นะอันนี้อันนี้แต่ว่าจริงๆเนี่ยจะมีรายเล็กอีกแต่มันมีน้อยมากนะครับซึ่งจริงๆทำให้ตลาด เอส เอ็ม อี ไทยหรือว่ากลุ่มเนี้ยไม่เกิดเพราะมันมีตลาดผูกขาดตรงนี้อันนี้ผมยกตัวอย่างหรือว่าแม้กระทั่งค่าไฟ ถามว่าค่าไฟเนี่ยลดทันทีเนี่ยเจ็ดสิบสตางค์ดีไหมคือในมุมของเรียกว่าผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยนะประชาชนหรือแม้กระทั่ง เอส เอ็ม อี เนี่ยดีมากๆเลยนะแต่ว่าตลาดทุนใหญ่แล้วกันเอาเขาเขาได้เงินน้อยลงนะใช่ไหมพอเขาได้เงินน้อยลงหุ้นก็ร่วงนี่เป็นธรรมดาอยู่แล้วแล้วก็คือพอเป็น picture อย่างนี้เนี่ยมันทำให้นักลงทุนต่างชาตินะครับซึ่งเขามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยต้องอย่าลืมว่าช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยคือหุ้นไทยอย่างเซ็ตเนี่ยเคยขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย จุดตอนที่วิกฤต peak สุดเนี่ยเหลือแค่สองร้อยจุด
อืม
มันเป็นการภาพที่จะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยที่แท้จริงเนี่ยมีแต่เงินต่างชาติที่มาลงทุนเท่านั้นเอง คราวนี้เมื่อนักลงทุนเกิดความไม่มั่นใจในนโยบายหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำกำไรได้น้อยลงเพราะว่าคุณจะมีนโยบายนู่นนโยบายนี้มาเตะขาจะได้หมดเลยเนี่ยเขาก็เริ่มถอนเงินพอเงินออกเรื่อยๆหุ้นก็ร่วงอันนี้หุ้นร่วงในหนึ่งแล้วพอเอาเงินไทยใบบาทเนี่ยถูกเทขายตลอดเวลาเนี่ยเงินไทยบาทก็อ่อนลง
นี่ก็คือจัดว่ามันก็เป็นนโยบายที่จะค่อนข้างมาท้าทายระบบนายทุนนะคะแล้วก็ระบบผูกขาดเดิมเนอะ
คราวนี้ก็มาดูว่าเออจริงๆเนี่ยประเทศเนี่ยมันก็เรียกว่าบอบช้ำเนอะบอบช้ำหนักอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยมาทำให้เงินออกนอกประเทศอีกอย่างนี้เนี่ยถามว่ามันจะโอเคไหมใช่ไหมอันนี้ขอย้อนรอยสิบปีนะครับสิบปีทำไมก้าวไกลถึงออกนโยบายยาแรงขนาดนี้ที่จะมาทำลายโครงสร้างระบบอำนาจเก่าผมเรียกอย่างนั้นแล้วกัน คือประเทศไทยเนี่ยถ้าผมตีเป็นคนหนึ่งคนเนี่ยคือมันไม่ใช่แค่เป็นหวัดที่ไม่ได้กินยาแล้วก็หายไปอันนี้คือคุณต้องผ่าตัดใหญ่เลยเผลอๆอาจจะคุณอาจจะเป็นมะเร็งที่แบบต้องโหต้องแงะไตออกมาเปลี่ยนคีโมเปลี่ยนเลือดกันอย่างยกใหญ่เลยนะถามว่าทำไมคืออย่างนี้ประเทศไทยเนี่ยจริงๆเนี่ยตอนนี้เอาหนี้อย่างเดียวนะคือคนก็เหมือนคนเรามีหนี้นะประเทศก็มีหนี้เหมือนกันก็จะแบ่งเป็นหนี้สองตัวก็คือจะเรียกว่าอ่าหนี้สาธารณะหรือว่า public debt เนี่ยคือในสิบปีเนี่ยเราเพิ่มขึ้นจากประมาณ สี่จุดสี่ ล้านล้านตอนนี้ขึ้นมาเป็น สิบจุดสอง ล้านล้านไปแล้วซึ่งไอ้หนี้สาธารณะตรงนี้มันก็คือเป็นหนี้ที่นโยบายรัฐบาลเอาไปทำนู่นทำนี่นะทำถนนทำทางด่วนทำอะไรวะรถไฟฟ้าซื้อเรือดำน้ำอะไรเงี้ยนะอันนี้คือคือนโยบายเก่าของเขาในช่วงสิบปีที่ผ่านมานะครับเกิดขึ้น
ค่ะ
ทีนี้คือค่าใช้จ่าย ถามว่าสิบล้านล้านเนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะมันคือ จี ดี พี ประเทศชาติเนี่ย หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาเฉพาะหนี้ตรงนี้ก่อนนะ คราวนี้มาเจอหนี้ตัวที่สองอันนี้หนี้นี้ตัวนี้เราเรียกว่าเนี่ยหนี้ครัวเรือน
หนี้ครัวเรือน
อ่ะหนี้ครัวเรือนหรือ household debt นะคือหนี้ของประชาชนในประเทศคือเราจะรู้ว่าประเทศนั้นเนี่ยมีสุขกินดีอยู่ดีหรือไม่ประเทศกำลังเจริญหรือกำลังแย่ลงเนี่ยก็ดูจากหนี้สินคนในประเทศเนี่ยแหละ คือหนี้สินของคนในประเทศเนี่ยในช่วงสิบปีเนี่ยก็ขึ้นจากแปดล้านล้านเป็น สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านล้าน
มีหนี้เยอะขึ้น
ถาม ใช่ไอ้หนี้พวกนี้มันจริงมันก็มาจากสารพัดเลยนะหนี้บัตรเครดิตหนี้กู้ยืม
ค่ะ
หนี้อสังหาริมทรัพย์สารพัดจะหนี้อันนี้คือเราเรียกว่าหนี้ครัวเรือนทั้งหมดเลยนะครับซึ่งหนี้ครัวเรือนเนี่ยเราในประเทศไทยอย่างเดียวเนี่ยเราก็ไม่ธรรมดานะทั้งยู
อืม
เราเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียเลยและเป็นอันดับสองของเอเชียโหโคตรน่าภูมิใจเลยหนี้เยอะขนาดนี้ คือจริงๆ ถ้าดูเฉพาะหนี้ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ หรือว่าเรียกว่า household debt หรือว่าหนี้หนี้ของครัวเรือนเนี่ย มันสูงถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้แล้วกัน คือบีมีเงินเดือนเดือนหนึ่งร้อยบาท แล้วก็เป็นหนี้ไปสัก แปดสิบเจ็ด บาท ต่อพี่บีจะเหลือเงินแค่ สิบสาม บาท นั่นคือประเทศไทยตอนนี้นะครับ ก็คือหนี้สูงมากๆเลย น่ากลัวมากนะครับมานั่งดูว่าเอ้ยประเทศไทยถ้าพูดสูงสุดคือเชียงรายเนาะน้องยูเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็วิ่งลงมาถึงนราธิวาส
ใต้สุด
อ่าที่สุไหงโกลก
อ่า
ตีเป็นระยะทาง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กว่ากิโลนะฮะ อันนี้ดูจากหน้าหน้าจอได้เลยเนาะ แล้วพี่จะมานั่งดู เอ้ย ทองแท่งหนึ่งทองเนี่ย ทองแท่งนะหนึ่งอันนะ
หนึ่งแท่ง
อ่า ความยาวเนี่ยมันคือแค่สามเซนเอง ในมูลค่าเนี่ยประมาณพี่ตีไป สามหมื่น บาท คือราคามันขึ้นขึ้นลงลง แต่พี่ตีไปสัก สามหมื่น บาท ก็เอาตัวนี้มาคำนวณเล่นๆ เป็นสูตรพี่บีพี่ก็นั่งคิดไปเรื่อยนะ ก็คือมาหาค่าจากทองเซนเนี่ยมาเป็นหน่วยเป็นหน่วยเมตรก่อน
ค่ะ
แล้วก็มานั่งหาเป็นกิโล แล้วก็มาหารจากที่ความยาวของทอง เพื่อที่จะหาปริมาณของทองก่อน
เป็นเงิน
ว่าตอนนี้แหละพี่บีต้องใช้ทองเนี่ยนะ ถ้าจะปูถนน ผมใช้คำว่าปูถนนนะ ผมจะปูถนนเป็นทองคำอ่า จากเชียงรายเนี่ยลงไปถึงสุไหงโกลกเลย มันจะเป็นเงินก็คือสองล้านล้านบาท แต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนี้เนี่ยสิบล้านล้านเนี่ยลองคิดดูสิ มันเท่ากับผมเนี่ยเอาทองเนี่ยนะ ไปปูเนี่ยจากเชียงรายจากเราวิ่งไปถึงนราธิวาสแล้วไปแล้วไปกลับเนี่ยห้ารอบ
อร่อย
ห้ารอบนั่นคือหนี้ของไทยของรัฐบาลเก่าๆซึ่งผมไม่เมนชั่นผมบอกแล้วว่าผมก็อย่าไปพูดถึงตัวบุคคลนะ
ทีนี้ก็จะมีเรื่องของนโยบายเนอะที่วันนี้เราพูดกันว่าเออพี่บีมีความเห็นว่ายังไงนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของค่าแรงนะคะ ที่เขาจะปรับขึ้นให้นะคะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาท
เป็นนโยบายผมเรียกว่า <laughs> นโยบายหาเสียงที่ดีมากๆเลยนะ อ่าคือนโยบายการขึ้นรายได้ของคนเนี่ยนะครับอันนี้จริงๆมันเป็นเรื่องว้าวอยู่แล้วล่ะคนก็ดีใจนะคือคนเนี่ยเหมือนกับว่าเหมือนผมเคยมีรายได้อยู่ที่สามร้อยบาท หรือตอนนี้จริงๆเนี่ยรายได้ขั้นต่ำของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณสามร้อยสามสิบถึงสามร้อยห้าสิบบาทเนาะแล้วผมก็อาจจะซื้อก๋วยเตี๋ยวได้สักเจ็ดชาม เจ็ดชามนี้ผม happy แล้วนะและถ้าผมมีเงินเพิ่มอีกแปลว่าผมจะซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ไปเป็นเก้าชามเอออันนี้คือในความรู้สึกของเราเองนะคราวนี้ผมก็มานั่งแกะดูว่าไอ้นโยบายนี้จริงๆเนี่ยมันมัน work เหรอเพราะว่าคุณต้องอย่าลืมว่าเมื่อ การปรับขึ้น รายได้ของคนนะครับมันเป็นคำถามโลกแตกเลยนะของนักการเงินเขายังวิเคราะห์ไม่ได้เลยว่าในประเทศหนึ่งประเทศเนี่ยจะต้องมีรายได้ต่อประชากรเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมเมื่อโรงงานหรือผู้ประกอบการเนี่ยเขามีข้อสูงขึ้นเนี่ยเขาก็ไม่ไหวพอเขาไม่ไหวเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือเขาต้องเพิ่มราคาเขาก็จะเพิ่มราคาตั้งแต่ดูแลอาหารก่อนเลยนะเพิ่มราคาข้าว เพิ่มราคากระสอบเพิ่มราคาแป้ง เพิ่มราคาเนื้อหมูเพิ่มทุกอย่างดังนั้นเนี่ยเมื่อรายได้คุณสูงขึ้นเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทปั๊บ อาหารจาก สี่สิบ บาท หมายถึงว่าข้าวนะ แล้วอาจจะเป็น ห้าสิบ บาท มันอาจจะกลายเป็นปรับเป็น ห้าสิบห้า บาท หรือ หกสิบ บาท ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่น่ากังวล นะ มันไม่มีทางหรอกที่จะลง คราวนี้เนี่ยสิ่งที่น่ากลัวข้อที่สองคือ คือถ้าเป็นตลาดทุน ผมเรียกตลาดทุน อย่างเช่นน้ำมัน พลังงาน ไฟฟ้า พวกเนี้ยบางทีมันมีขึ้นแล้วมันมีลง อันนี้ normal อันนี้ normal นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นตลาดการบริการ อย่างเช่นอาหาร ค่าเช่า ค่าบริการ ค่าขนส่งเนี่ย ถ้ามันขึ้นแล้วมันขึ้นเลย มันไม่ลงเลยนะ คราวนี้เนี่ยมันมีสิ่งเรื่องน่ากังวลอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เมื่อ ผู้ประกอบการเนี่ยโดน pressure หรือโดนแรงกดดันเข้ามาในเรื่องของค่าใช้จ่าย ถ้าเป็นผู้ประกอบการที่เป็นหัวทันสมัยหรือว่าหัว tech ที่เขาสามารถปรับตัวได้และเอานวัตกรรมด้านเทคโนโลยีหรือว่า เอ ไอ เข้ามาใช้ได้เนี่ยก็คือปริมาณคนตกงานมากขึ้น และเมื่อโรงงานนั้นๆ บริษัทนั้นๆเนี่ยเริ่มเอา เอ ไอ เข้ามาใช้เรื่อยๆเนี่ยผู้ประกอบการจะไม่เอาแรงงานคนมาแทนแล้ว เขาจะใช้ เอ ไอ ยิงยาวเนี่ยนี่คือสิ่งที่น่ากลัว นี่ก็คือในสิ่งที่ผมวิเคราะห์ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องไปคิดเอาว่านโยบายเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ
ก็ข้อสองนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของที่มีการให้ของขวัญนะคะกับเด็กแรกเกิดนะคะก็คือคนละ สามพัน บาทเด้อแล้วก็จะมีในเรื่องของมีการให้เบี้ยเลี้ยงนะคะให้กับเด็กเล็กอะค่ะก็ตกเป็นรายเดือนนะคะเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
ต้องมองอย่างนี้ อันนี้จริงๆมันแบ่งเป็นสามเรื่องนะ ต้องบอกอันแรกก่อนเลยคือของขวัญแรกเกิดเนี่ยที่ลูกเกิดมาแล้วเว้ยเกิดมาแล้ว แล้วมีเงินทันที สามพัน บาท อันนี้จริงๆต่างประเทศยังไม่มีเลยนะ ประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ follow up แพลตฟอร์มของเอ่อผมเรียกว่าสหราชอาณาจักรหรือว่าอเมริกาในส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อถ้าเรามาดูในอังกฤษผมดูในอังกฤษก่อนนะฮะ คือตรงนี้เป็นกฎหมายที่ใช้มานานแล้ว ใช้มานานเนิ่นนานกว่า สามสิบ ปี ผมเรียกว่างั้นแล้วกันคือถ้าเด็กเกิดมาเนี่ยจริงๆในอย่างอย่างในอังกฤษหรือสหราชอาณาจักรเนี่ยไม่มีอะไรให้ แต่ว่า Child Benefit เนี่ยอังกฤษเราเป็นยุคของ King Charles ละนะครับเพิ่ง Queen เพิ่งจะเสียไป แต่ผมยังจำคำพูดของ Queen ได้เลยว่า ลูกหลานของท่านที่เกิดในประเทศของท่านทุกคนจะต้องไม่อดจะต้องมีนมกิน นั่นแปลว่าทันทีที่แม่มีลูกเกิดขึ้นมาหนึ่งคนเนี่ย คือทางรัฐบาลเนี่ยจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้เลยจนถึงเด็กเนี่ยจนถึงอายุสิบหก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาคงจะเอา format นี้ไปใช้ นะ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของ maternity leave ก็คืออ่าลาคลอดลาคลอด คือที่เมืองไทยเนี่ยเขาบอกว่าจะลาได้หกเดือนเลยนะ แล้วก็มีเงินให้เดือนละ ห้าพัน ใช่ไหมน้องยู
ใช่ค่ะ ห้าพัน บาท
คราวนี้เนี่ยในประเทศอังกฤษเนี่ยเขาลาได้ถึงสิบเดือน แต่ว่าในเงื่อนไขการจ่ายเงินเนี่ยคือเขาจะเอาตัว เอส เอส พี มาก็คือเป็นเรื่องของที่คุณทำงานมาเนิ่นนาน และเงินเนี่ยก็ถูกเก็บสะสมใน ผมเรียกว่าประกันสังคมแล้วกัน แล้วเขาก็จะเอาเงินประกันสังคมเนี่ยแหละมาจ่ายคืนให้คุณในตาม rate ที่คุณจะได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่เมื่อคุณลาเกินคราวนี้คุณจะไม่ได้แล้ว แต่ว่าคุณจะลาได้ฟรี แล้วถ้าคือคือเขาเรียกว่ากิจการไม่มีสิทธิ์ไล่คุณออกแปลว่าคุณยัง hold position อยู่ อันนี้คือใน format ของต่างประเทศนะครับ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเมื่อทำสิ่งหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีข้อดีและข้อเสีย นะครับผมมาพูดถึงข้อเสียบ้าง คือข้อดีมันดีอยู่แล้วล่ะทุกคนก็ happy นะมีลูกมีลูกมีเงินไว้มีเงินไว้เงินใช้เวลาก็ลาได้เพิ่มอันนี้ผมพูดนะ แต่ข้อเสียคือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างใน ยู เค เนี่ยเราเข้าใจว่า ยู เค เป็น Finance Capital
อืม
มันจะมีคนทั้งโลกเข้ามานะครับ เมื่อสวัสดิการประเทศคุณดี ผมอยากไปอยู่ประเทศคุณจัง มันก็จะมีแรงงานต่างด้าวปริมาณมหาศาล ผมเรียกว่างั้นแล้วกัน คราวนี้พอแรงงานต่างด้าวเข้ามาปริมาณมหาศาลเนี่ยเข้ามาหางาน แล้วก็มามีเกิดลูกที่นี่ แล้วก็มา earn benefit ที่นี่ แล้วเมื่อเขาทำงานเขาก็ต้องส่งเงินกลับบ้านแปลว่าประเทศอังกฤษเนี่ยมันจะเงินจะค่อยๆถูกสูบออก สุดท้ายเนี่ยอังกฤษก็ซูบลงซูบลง คราวนี้ประเทศไทยบ้าง คือมันไม่ใช่แค่กลุ่มประเทศที่ด้อยพัฒนานะ คือยังมีความเป็นคอมมิวนิสต์คนต่างด้าวจะเข้ามาแย่ง benefit คนไทยแทนจุดนี้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่กังวลนะครับ แล้วก็ถามว่ามันโอเคไหมกับกับคนไทย จริงๆ จริงๆผมค่อนข้างสนับสนุนไอเดียนี้นะ เพราะว่าต่างประเทศเขาก็มีกันหมดละ เพราะว่าอย่างน้อยๆคนที่เคยมีลูกเนี่ยหรือคนที่มีลูกเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเออค่าใช้จ่ายตั้งแต่แพมเพิร์สชิ้นแรกเนาะตั้งแต่นมขวดแรกไปถึงส่งลูกจนเรียนจบนี่คอร์สมหาศาลถ้าได้รัฐบาลมาช่วยเนี่ย
เยอะ
แต่คำถามคือรัฐบาลเนี่ยจะแบ่ง asset ยังไง แล้วก็ดูเรื่องของอ่า overseas worker เนี่ยจะคุม balance ตรงนี้ตรงไหนเขาฝากไว้ใช่ไหมครับ
อย่างที่พี่บีว่าเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาจะไปจัดสรรงบประมาณตรงนี้มาจากไหนเพื่อที่จะมา support นโยบายนี้เป็นไปได้ไหมว่าก็อาจจะออกนโยบายมาเพิ่มเติมเพื่อที่จะหารายได้หรือว่าเรียกงบประมาณมาโยงไปถึงเรื่องของ Wealth Tax นะคะที่ก็เป็นอีกนโยบายหนึ่งนะคะของพรรคก้าวไกลนะคะในการที่จะเรียกเก็บภาษีคนรวยนั่นเองนะคะ
อ่ะคนนี้ก็ใช่เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะฮะ ก็คือตอนนี้ก็บอกแล้วว่าไอ้ก้าวไกลก็มีนโยบายที่จะช่วยเหลือคนเนาะเอาเงินเพิ่มขึ้นให้แล้วก็ช่วยเหลือนู่นช่วยเหลือนี่รวมถึงอ่าเมื่อกี้พูดถึง child benefit ด้วยนะก็คือช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือลาคลอดอะไรเงี้ยเงินก็มาจาก
ค่ะ
Wealth Tax ถามว่าคือจริงๆ Wealth Tax เนี่ยเขาตั้งไว้ที่สามร้อยล้าน อันนี้เป็นนโยบายที่น่าสนใจนะครับ ก็มานั่งดูจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนกันก็คือในต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีตัวนี้อยู่แล้วก็คือเขาจะมีเพดานภาษีอยู่แล้ว ซึ่งคนที่มีรายได้สูงเนี่ยเขาจะเก็บภาษี
ก็เสียเยอะ
เสียเยอะขึ้นแล้ว
แรงเลย
แรง
แรงเลย
เสียแรงเลยใช่ไหมคราวนี้ <laughs> นะคราวนี้เนี่ยเออมันไม่ใช่แค่กฎหมายเก็บ ภาษีรายได้อย่างเดียวมันเป็นกฎหมายเก็บความมั่งคั่งของคุณด้วย คือไม่ให้สืบทอดความมั่งคั่ง ผมเรียกงี้แล้วกัน คือเรียกว่านโยบายนี้มาเตะขัดขา ระบบนายทุนไม่พอมาเตะขัดขาคนที่ร่ำรวยด้วยนะครับ คือประมาณว่าพ่อฉันรวยแล้ว แล้วฉันก็สืบให้ลูกแล้วลูกก็รวยเลย คือเกิดมาก็รวยเลยไม่ต้องทำอะไร จริงๆเนี่ยอย่างใน ยู เค ผมเรียกในสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาจะมีภาษีวิวหรือว่าภาษีมรดกเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
นั่นแปลว่าสมมติว่าพ่อพ่อมีเงินล้านหนึ่ง แล้วพอพ่อเสียชีวิตพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้ว ลูกจะต้องได้เงินหนึ่งล้านเนี่ยไม่ใช่ลูกจะต้องเหลือแค่หกสิบเพราะว่าสี่สิบเนี่ยจะเป็นภาษีของ
ภาษี
ของประเทศนั่นก็คือรายได้ที่จะเข้าสู่ประเทศนะครับ
มรดก
คราวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เดี๋ยวก็จะไปเก็บนู่นเก็บนี่เก็บเยอะแยะเลยก็ไปเก็บหุ้นก่อน เก็บภาษีหุ้นด้วยโอ้โหพระเจ้าช่วย อ่ะแล้วก็มีเก็บภาษีคริปโต
ค่ะ
เดี๋ยวจะพูดภาษีคริปโตก่อนคือภาษีภาษีคริปโตก็ได้เป็นดราม่านิดนึงนะพี่ก็เข้าไปนั่งดูวิเคราะห์ดูนะคือคือภาษีคริปโตเนี่ยสำหรับ สองแสน สำหรับคนที่คุณ earn ได้ไม่ถึง สองแสน หรือ สองแสน เทียบเท่าเนี่ยคือที่คุณต้องไปยื่นเสียภาษีแต่คุณไม่ต้องเสียภาษีแต่ถ้ามากไปกว่านั้นจะต้องเสียภาษีตอนนี้ก็ยังมีดราม่ากันอยู่ซึ่งผมไม่ mention นะมันจะยาวไปนะครับว่าเขาจะยกเลิกภาษีตรงนี้ไปหรือเปล่านะแต่ภาษีหุ้นเนี่ยอันนี้คือที่เจ็บปวดเลยคือไม่ว่าคุณขายหุ้นและคุณจะได้กำไร หรือคุณจะขาดทุนอันนี้คือคุณต้องเสียภาษีมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง hardcore นะเพราะว่า หุ้นเนี่ยมันเป็นเครื่องสะท้อน ความมั่งคั่งของประเทศชาติ มันเป็นสิ่งที่ ล่อตาล่อใจนักลงทุนจากต่างชาติให้เขาเอาเม็ดเงินมาลงทุนในประเทศ คราวนี้พอคุณมาสกัดตรงนี้เนี่ยมันทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยไม่อยากมาลงทุนในประเทศไทยหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องไปคิดเอานะฮะถามว่าไอ้กฎหมายเนี่ยไอ้ wealth tax ตัวเนี้ยถ้าผมวิเคราะห์นะว่ามัน work ไหมผมบอกได้เลยว่ามันไม่ work หรอก ถามว่าทำไมไม่ work คือจริงๆ
พี่บีกลัวโดนต้องเก็บใช่ไหมคะ
<laughs> นะคือจะพูดให้ฟังอย่างนี้นะครับคือคนที่มีสินทรัพย์เนี่ยถึงสามร้อยล้านเนี่ยผมเรียกว่าคนรวยละ คือคนรวยนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคเยอะแยะเลยแล้วเขาก็จะมีที่ปรึกษาด้านการเงินที่ปรึกษาความเสี่ยงมีที่ปรึกษาเยอะแยะเลยซึ่งพวกนี้เขาจะเป็นคนที่รู้นอกรู้ในกฎหมายมากแล้วจริงๆเทคนิคการหลบภาษีเนี่ยมันมีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เขาจะเอาสินทรัพย์เนี่ยโยกย้ายออกนอกประเทศ ซึ่งถ้าโยกย้ายออกนอกประเทศนั้นแปลว่าสินทรัพย์ในประเทศไทยเนี่ยจะน้อยลงหรือเปล่าจากกฎหมายตัวนี้นี่สิ่งที่ต้องไปคิดจากนโยบายนี้นะ
ค่ะ
สิ่งที่สองก็คือ เขาก็จะหาโนมินีโนมินีขึ้นเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ขึ้นมาแล้วก็ average รายได้ไปทำให้รายได้ทุกๆอย่างเนี่ยมันต่ำกว่าเกณฑ์ภาษีก็ไม่ต้องเสียภาษีซึ่งจริงๆพวกนี้เป็นตัวโนมินีนั่นเลยเป็นตัวที่ไม่มีอยู่จริงนะครับก็เป็นก็เขาจะทำบิลปลอมไม่ว่าเขาจะทำตัวเลขเขาจะแต่งบัญชีพวกนี้มันเป็นเทคนิคพื้นฐาน basic มากๆเลยนะครับซึ่งถามว่ามันจะโอเคไหมหรือกระทั่งอันนี้ผมพูดถึงวิธีที่แบบว่าลับแลเลยนะประมาณว่าเอาเงินไปเปลี่ยนเป็นทองหรือเปลี่ยนเป็นคริปโตแล้วทำแบบตอนนอน เค วาย ซี แล้วก็อยู่อย่างเงียบๆจริงๆมันมีเทคนิคมากมายนะแต่ว่าถามว่าไอ้นโยบายอันนี้นะน้องยูมันจะไปซวยใครก็มันจะไปซวยคนพวกเนี้ย คือไอ้พวกคนที่เอาเป็นว่า สมัยปู่ทวดเลยแล้วกันมีที่ดินทิ้งไว้
อืม
เป็นที่ดินรกร้างอะไรเงี้ยนะที่ดินตามต่างจังหวัดที่ดินทุ่งนาที่ดินที่ไม่ได้ก่อประโยชน์แต่เขามีอ่ะเขามีที่ดินแบบว่าตั้งแต่สมัยปู่ทวดเขามาเนี่ยมารุ่นปู่รุ่นพ่ออะไรเงี้ยคราวนี้พอที่ดินพวกเนี้ยมันถูกปรับราคาประเมินขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจนถึงต้นเกณฑ์ภาษีเนี่ยคนพวกเนี้ยเขาก็จะเสียภาษีพอเขาเสียภาษีเนี่ยอย่าลืมว่าคนพวกนี้เป็นคนจนเขาไม่ได้มี cash flow ที่จะต้องมานั่งจ่ายภาษีพวกนี้มันกลายเป็นอะไรรู้ไหม มันกลายเป็นว่าเขาถูกบีบให้ขายที่ดินเหล่านี้มันก็จะกลับไปสู่ระบบนายทุนเพื่อเสริมสร้างความมั่งคั่งให้กับนายทุนเดิมในระบบเก่าอยู่ดีอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะ
ก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินเล็กน้อย ก็คืออันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่เขาจะมีนโยบายนะคะ ช่วยเหลือประชาชนโดยการลดค่าไฟฟ้า เจ็ดสิบ สตางค์นะคะ ต่อหน่วยนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการเอ่อหยุดให้สัมปทานโรงงานไฟฟ้าโรงไฟฟ้าด้วยนะคะ ตรงนี้
โอเคตรงนี้พี่บีขอแบ่งแบ่งเป็นสองเรื่องนะฮะ ก็พูดถึงเรื่องค่าไฟก่อนคือจริงๆค่าไฟเนี่ยเออมันเป็นอะไรที่เป็นพื้นฐานของค่าใช้จ่ายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นภาค เอส เอ็ม อี นะเป็นภาคธุรกิจหรือว่าภาคเอ่อครัวเรือนที่ต้องใช้จ่ายบ้านแต่ละวันนะดังนั้นถ้ามันลดได้ก็ดีอยู่แล้ว <laughs> ทุกคนก็ happy อยู่แล้วไม่มีไม่มีใครอยากให้เฮ้ยค่าไฟสูงขึ้นแล้วเรื่องดีจังเลยไม่มีหรอกเนาะคราวนี้เนี่ยเมื่อมาดูประเทศไทยก่อนประเทศไทยเนี่ยจริงๆเนี่ยผลิตไฟฟ้ามากเกินความจำเป็นใช้คำนี้ ถามว่ามันเยอะขนาดไหนคือจริงๆแล้วเนี่ย ปริมาณของโรงไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยมันมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแห่งอันนี้เป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็กนะ โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เนี่ยประมาณสิบสองแห่งผลิตไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้นะต่อปีนะครับตกประมาณ สี่หมื่นหกพัน กิโลวัตต์แต่จริงๆเนี่ยใช้ไฟฟ้าในประเทศจริงเนี่ยแค่ประมาณ สามหมื่น หรือไม่ถึงเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยคำถามคือที่มันเกินไป หนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ย มันผลิตไปเพื่ออะไร อันนี้คือสิ่งที่สนใจนะคือยอมรับแหละประเทศไทยก็เอ้ยประเทศกำลังพัฒนาเอ้ยประเทศเมืองร้อนต้องเปิดแอร์แต่ว่าคุณใช้ไม่ถึง สามหมื่น เลยแล้วมันผลิตไป สี่หมื่นหกพัน เนี่ยผลิตไปเพื่ออะไรนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมันถ้ามานั่งดูก็เหมือนกับว่าเฮ้ยโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่มีสิบสองแห่งใช่ไหมแต่ว่า แปดในสิบสองอ่ะเยอะนะไม่ได้เปิดงานเลย ในขณะที่ คุณไม่ได้เปิดงานแต่มันมีค่าใช้จ่ายตัวนึงเราเรียกว่าค่าเก็บพร้อมจ่าย ตกเป็นเงินเนี่ย ห้าหมื่น ล้านบาทแม้ว่าคุณจะไม่ได้ใช้ไฟฟ้าก็ตามต้องเข้าใจว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยคือเราเป็นรัฐวิสาหกิจคือเขาเป็นรัฐวิสาหกิจนะคือดูแลโดยเอกชนแล้วก็ควบคุมโดยรัฐบาลถูกไหมคราวนี้เนี่ยจะทำอะไรกันมาเนี่ยคุณต้องขอสัมปทานรัฐ คราวนี้พอขอสัมปทานรัฐปุ๊บเนี่ยรัฐบาลก็เข้าไปหัวได้เฮ้ยอยู่ผลิตไปเลยเยอะๆหรือทำ contract agreement อะไรก็ตามเพื่อที่จะเอินรายได้และรายได้พวกนี้ก็เข้าไป corruption กันไปโกงกินอะไรกันอันนี้ผมพูดให้ฟังแบบแบบ in general เนาะแล้วก็อย่างที่เมืองไทยคือคุณไม่สามารถเลือกได้นะว่าคุณจะต้องไปอยู่กับเจ้านี้คุณต้องไปอยู่กับเจ้านั้นหมดสิทธิ์นะคือต้องผูกขาดเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งจริงๆเนี่ยค่าไฟเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้ามันลดได้เนี่ยมันดีเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ภาค
ถูกค่ะ
เอส เอ็ม อี อย่างเดียวคือครัวเรือนก็ใช้กันอ่ะอย่างนั้นลดได้นี่ผมเห็นด้วยนะครับ แต่สิ่งที่จะเป็นกังวลก็คือเรื่องของโซลาร์เซลล์
อ่ะ
คือรัฐบาลจะเน้นให้ครัวเรือนผมเรียกว่าครัวเรือนมีโซลาร์เซลล์ด้วย
ก็เรื่องมีโซล่า
คือถามว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยมันดีไหมผมบอกว่าดีมันค่อนข้างให้เห็นนะเพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนแล้วก็มีแดดจ้านะฮะอุณหภูมิประเทศไทยเนี่ยขึ้นหนึ่งองศาคุณต้องใช้ไฟฟ้าประมาณอีก สามเปอร์เซ็นต์ ผมเรียกไว้อย่างนั้นนะดังนั้นเนี่ยถ้ามันลดค่าใช้จ่ายได้ผมบอกว่าดีแต่การติดโซลาร์เซลล์เนี่ย เอาเป็น cost ขั้นต่ำสุดเลยตกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทคือมันไม่ได้ติดแค่แผงนะมันติดเครื่องทั้งนู่นทั้งนี่ขอใบอนุญาตขอนู่นขอนี่เต็มไปหมดเลยนะใน
แพงมาก
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้วเนี่ยอันนี้ขั้นต่ำปกติบางทีถ้าติดหมดเบ็ดเสร็จเนี่ยบางทีไปจบที่ สามแสน ก็มีแล้วแต่เจ้าแล้วก็แล้วแต่อุปกรณ์ที่คุณไปตกไปตกแต่งเพิ่มนะฮะ มันจะลดค่าไฟได้ประมาณ สามพัน บาท อันนี้คือแม็กซิมัม รับประกันประมาณสามปี คำถามมันคือถ้ามันเสียซ่อมบำรุงอะไรเงี้ยคุณก็ต้องกลับมา reverse กันใหม่อันนี้คือสิ่งที่มานั่งคิดดูเอ้ยมันมันใช่หรือวะ
นโยบายสุดท้ายแล้วนะคะที่จะหยิบยกมาให้พี่บีวิเคราะห์นะคะก็จะเป็นเรื่องของการที่เขาอนุญาตให้มีคาสิโนนะคะหรือว่าบ่อนเนี่ยแบบถูกกฎหมายนั่นเองนะคะ
ชอบจังเลยนะมีคาสิโนบนดิช <laughs> คืออย่างนี้อันนี้ผมอันนี้พี่ขอพูดเป็นสองเรื่องนะฮะแยกเป็นระหว่างการจัดตั้งคาสิโนกับกับหวยอันนี้อันนี้บอกให้ฟัง คือพูดถึงหวยก่อน
อืม
คือหวยเนี่ยจริงๆก็มีหวยใต้ดินเต็มหมดเลยล่ะคราวนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยก็พยายามจะเอาหวยใต้ดินพวกนี้เอากลับขึ้นมาบนดิน เอากลับขึ้นมาบนดินเนี่ยมันจะได้มีระบบภาษีและจะได้มีเงินเนี่ยกลับสู่รัฐบาลเรียกกันแล้วกันอะไรที่มันอยู่ที่มันซุกซ่อนอยู่ใต้พรมเนี่ยก็จับมันขึ้นมาอยู่บนพรมให้หมดนะครับ คราวนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นที่รัฐบาลวางไว้เนี่ยมันก็เป็นค่อนข้างกลไกที่ดีแล้วก็เป็นทำให้มันเป็นระบบระเบียบนะ คือไม่ใช่แค่ระบบหวยอย่างเดียวคือ เอส เอ็ม อี คนไหนก็ตามที่เข้าร่วมรายการ แล้วขายสินค้าได้หนึ่งห้าพันบาทคุณจะสามารถออกหวยได้หนึ่งใบหวยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลสปอนเซอร์เป็นแปลว่าคุณได้หวยฟรีถูกไหม
ค่ะ
อ่ะอันนี้คือสิ่งที่ดีแต่ถามว่ามันเป็น trap เหมือนกันนะคือ เอส เอ็ม อี จำนวนมากที่ประเทศไทยก็ไม่ได้ขึ้นถูกต้องตามกฎหมายหรอกคราวนี้พอไปตามเอ่อตามเงื่อนไขนี้เพราะว่าคุณอยากออกหวยเพื่อจะกระตุ้นแรงขายเนี่ยคราวนี้คุณก็ on track แล้วเขาก็จะเริ่มเก็บภาษีคุณแล้วอันนี้คือพูดให้ฟังซึ่งมันจะเข้าสู่กลไกสรรพากรเลยนะครับขณะที่คนที่มาซื้อบ้างเออมาซื้อมาซื้อครบห้าร้อยก็จะสามารถไปแลกสลากกินแบ่งหรือว่าหวยตรงนี้ได้เหมือนกันอันนี้ก็โอเคนะคือแล้วหวยก็ฟรีด้วยและถ้าถูกรางวัลคนที่เป็นสปอนเซอร์ก็คือรัฐบาลแต่คำถามคืออย่างนี้น้องอยู่ คือเอ่อไอ้ตรงคาสิโนหรือหวยตรงนี้เนี่ยนะกำลังมามองภาพลักษณ์ก่อนว่ามันเสี่ยงสูง คือคุณลงเงินไปเนี่ยโอกาสที่จะถูกเนี่ยมันสักกี่เปอร์เซ็นต์กัน ถ้ามองเรื่องของ high risk ซึ่งมัน high risk มาก มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แล้วก็สำหรับคนที่หวังน้ำบ่อหน้าหรือหวังรวยเร็วมาหวัง short เขาได้ short term อย่างเงี้ย ก็เลยก็เป็นสิ่งที่ในความเชื่อเราก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมาโดยตลอดตรงนี้อยู่ดีๆทำให้มันถูกต้องเนี่ยมันเขาจะค่อนข้างย้อนแย้งเหมือนเหมือนเรื่องกัญชาเลยนี่คือสิ่งที่ที่แอบคิดเอาไว้นะครับในประเทศไทยเนี่ยมันมีคาสิโนออนไลน์แล้วคาสิโนเนี่ยซึ่งถามว่าเยอะไหมมันก็มีแต่ว่ามันก็ยังเป็นรูปแบบที่แบบผิดกฎหมายอยู่แต่เมื่อจับมันมาถูกกฎหมายแล้วก็เก็บระบบภาษีเนี่ยถามว่าในต่างประเทศเนี่ยในสหภาพยุโรปหรือว่าในราชอาณาจักรเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับผมพูดไว้ก่อน
มีแบบอยู่แล้วใช่
มันมีมานานละ แต่ว่า มามานึกภาพว่าอย่างสหภาพยุโรปหรือว่าราชอาณาจักรหรือในทางอเมริกาเนี่ยระบบเขาชัดเจนนะเขาเก็บภาษีเขาสูงทุกอย่างชัดเจนหมดเลยแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเราดูปริมาณของการคอร์รัปชันของคนในประเทศเนี่ยหรือแม้กระทั่งรัฐบาล say มา something เนี่ยผมมาดูเรื่องของดัชนี ซี พี ไอ ก่อนตัวเดียวเนี่ยบนโลกใบนี้ทั้งใบเลยนะมันมีหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าประเทศประเทศไทยอยู่อันดับหนึ่งร้อยหนึ่งของความน่าเชื่อถือคือมันต่ำมากเลยนะคือประมาณว่าถ้ารัฐบาลพูดอะไรมาอย่างหนึ่งเนี่ยปกติคนเราต้องนั่งคิดว่าฉันจะเชื่ออยู่ได้อยู่ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเชื่อได้ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือต่ำกว่าครึ่งอีกอะ ใช่ไหมพอมันต่ำกว่าครึ่งแล้วเนี่ยมันจะโอเคไหมอะมันแล้วคนนี้พอมันจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมอ่ะเงินเข้ามาอ่ะเงินเข้ามาไม่พอเงินเข้าสู่ภาษีให้กับรัฐบาลเพื่อที่จะอะไรเพื่อให้คนรัฐบาลหรือนักการเมืองไปโกงกินกันอีกนั่นแหละเพราะว่าระบบที่เมืองไทยมันยังเป็นยังเป็นสีเทาอยู่นะครับตรงนั้นก็คิดว่าเฮ้ยประเทศไทยมันพร้อมตรงนี้แล้วจริงๆเหรออันนี้คือสิ่งที่คิดเอาไว้แล้วก็เอ่อต้องอย่าลืมว่าคาสิโนอันนี้ผมพูดถึงคาสิโนนะมันเป็นจุดฟอกเงินตัวหนึ่งเลยของคนที่ดูแลคนที่ดูแลเป็นใครล่ะตำรวจ ทหาร ใช่ไหมที่จะเข้ามาดูแลแล้วถ้าเขาได้เงินผิดกฎหมายมาอาจจะเงินสักก้อนหนึ่งผมไม่รู้สิผมอาจจะยกตัวอย่างขึ้นมาสักพันล้านแล้วตอนนี้กฎคาสิโนเป็นเรื่องถูกกฎหมายใช่ไหม
ค่ะ
ฟอกเข้าสู่ระบบคาสิโนแล้วได้เงินมาแล้วบอกว่าฉันได้เงินจากคาสิโน ขอโทษนะเร็วกว่าระบบคริปโตอีกเร็วกว่าระบบหุ้นอีกผมพูดถูกไหมเร็วมากเลยระบบเงินแล้วตอนนี้แล้วตอนนี้ว่าไงลอตโต้หรือว่าไอ้คาสิโนมันถูกกฎหมายไปแล้วนะอันนี้คือสิ่งที่อยากคิดนะครับ ก็มานั่งฝากไว้นะครับว่าเอ้ยนโยบายตัวนี้มันใช่ไหมอะไรเงี้ยถ้ายังไงมีความคิดเห็นอะไรก็ฝากคอมเมนต์มาได้เลย นะอันนี้ก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
นะคือจริงๆนโยบายของของของก้าวไกลก็มีเยอะแยะเลยนี่ผมหยิบมาให้ดูเรามาแกะว่าเอ้ยนโยบายแต่ละคนเนี่ยมันโดนใครบ้างนะครับมันมีข้อดีข้อเสียยังไงมันจริงๆเนี่ยทุกนโยบายของทุกรัฐบาลของทุกยุคเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย แล้วมันก็กระทบทั้งสองฝั่งแหละเนาะมันเหมือนนโยบายธุรกิจอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกันเป็นกำลังใจให้ให้เขาจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ฟันธงก็ดูกันไปให้เขาเนี่ยเออมีโอกาสได้ทำงานแล้วก็เป็นหัวแนวคิด สมัยใหม่
อืม
ที่จะมาล้มล้างสิ่งเก่าๆด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเขาเรียกว่าพรรคของประชาชนที่ประชาชนเลือกกันมาเองก็ต้องปล่อยเขาทำงานกันเนาะใช่ไหมน้องยู
ใช่แล้วค่ะ
ก็ตอนนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับเอ่อ episode นี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ